ครับวันนี้เจอกับช่องผมเหมือนเดิมครับวันนี้มาเจอสุนทรเมียละครับ ดันดินครับ โดยรถไถแชมป์สามศูนย์สี่ มาดันดินซ้อหาแมงมันครับ เรื่องเรื่องโกกีเป็นผิดกับเมียครับหรือบ้านหรือจ้องหมดเลย นี่ครับหรือหมดเลยครับโกกี กองขโลโอและหมดแล้วครับผิดกับเมียครับ นี่ป่าทอนเอารถไถมาช่วยดันดินครับ นี่ครับ โอ้ ตัวน้อยแต่กำลังดีครับ แชมป์โอ้รถในตำนานในหมู่บ้านเลยครับเนี่ย ควบคุมเลยเสียทอนครับ เสียทอนเมียละครับ เสียทอนเมียละครับเอาละครับ นี่ครับปากกีดโมโหผิดกับเมียแล้วครับเรื่องห่อเรื่องเหียนช่างนายมาช่วยแป่งแล้วครับ นะครับ หรือห้องน้ำเก่าครับ ฮะลูกเกดดันไปไหนนะ เอาติดไว้มุมเลย ถ้ามันยกผ่านหน้าแกถอยหลังก่อน ยางรถจะพังเอาละครับ ลองพละกำลังของแชมป์ครับ รถจีนในตำนานครับ ดันเต็มหน้าผ่านเลยครับ ตัวเล็กแต่เก่าครับ เจ้าตำรับ นี่ง่อยๆนะครับคนขับนะครับ เมียหนีครับ ล่อมรยากาศครับ ผมเวลาทำการบ้าน เอาละครับ อ๋อ หัว อันนี้แรกเลยเอากล่องมานี่เอาแยกแยกแยกกันนั้นแตกแกแล้วหันอ๋อไอ้สังแยกนี่ ปรับรถ ปรับรถ แยกแยกแยกนี่เอาเอามานี่เดี๋ยวรถดำเททำเลย ถมหนึ่งนี่อ่ะ แยกเลย เอาละครับมีการโมโมการมาโดยสังครับ สั่งก้นหลายครับ นะครับ มือระเบิด นะครับปรับที่ปรับทางครับปากกีดผิดกับเมียบ่อยครับอย่างนี้ เรือห่อเรือเหียนหมดครับ ดู ครับ นี่ครับ รถไถในตำนานครับคุณปู่ยังไหว หนึ่งเดียวในหมู่บ้านครับ เอาละครับแล้วติดปรับติดแล้วก็อย่ารถดำมาเทดินครับโอเคครับ ขอบคุณครับ